สวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่านะครับแต่ก่อนตั้งกล้องผมลืมนะครับ ตัวนี้เป็น Marshall นะครับ ดี เอส แอล มือสอง สี่ศูนย์สี่ นะครับ หน้าตาและฟังก์ชันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหลอดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้จุกเนี้ย อุ้ย จุกเนี้ยหายไปอันนึงนะครับ ไปหาใส่ได้ไม่ยากครับหาได้ไม่ยาก นะครับ แต่ผมพอดีลูกค้ามาฝากขายก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้เพิ่งเอามาฝากเลย เราจะเห็นตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ แนะนำก็คือเมื่อกี้ผมก็ลืมไปเปิดไปแล้ว สมมุติว่าถ้าเราจะเปิดเล่นนะครับ เราเปิดตัวนี้ก่อน เปิดตัวนี้ขึ้นไฟแดงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ลักษณะตัวนี้เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะ นี่คือการปิดหลอดนะครับโหมด standby ก็คือตัวนี้จะต้องปิดปิดไว้อย่างนี้ก่อน เปิดตัวนี้ปุ๊บให้ไฟแดง สักพักหนึ่งนะครับ รอสักห้านาทีก็ได้นะครับ ให้หลอดทำงานจนเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาเปิดตัวนี้เป็น on นะครับ ก็เปิด on ไปเพื่อการทำงานของตู้แอม วิธีปิดก็ปิดตัวนี้ก่อนเหมือนเดิมครับ ปิดตัวนี้ก่อนกลับไป แล้วก็รอห้านาทีค่อยมาปิดตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้ฟังก์ชันส่วนตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนที่เราเห็นทั่วไปของตู้ Marshall นะครับ ก็จะเป็น อ่าสมมติดูนะครับ ปุ่มปุ่มเอฟเฟกนะครับ เสียง crunch เสียง clean นะครับ ตัวนี้ก็เป็น channel เสียงแตกเหมือนกันนะครับ lead หนึ่ง lead สองก็สามารถเลือกได้ tone shift ก็ทำได้นะครับ ปุ่มปรับอื่นก็จะเหมือนกัน volume เบสกลางแหลม นะครับ resonance ก็มี reset classic อ่าเป็นแบบเป็นตรงนี้เป็น reverb นะครับ ปุ่มสองอันหลังนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราผมมาลองเสียงให้ฟัง เสียงของ Marshall ตัวนี้ ถ้าจะถามว่าดีไหมอ่าตัวนี้ผมใช้ เป็นกีตาร์ กีตาร์ประกอบเน่าๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย กีตาร์ประกอบเองนะครับ ในการ รีวิวตู้ตัวนี้ ก็ ประมาณนี้เลย นะครับ เสียง volume อ่ากีตาร์ผมจะตัด single coil ได้นะครับ เสียงเมื่อกี้เป็นเสียง single coil ก็เป็น hum สองตัวตัดซิงนั่นแหละครับ อ่ะได้เสียง hum คำคู่ อ่ะมาฟังเสียง crunch ของผม การทำงานทุกอย่างเสียงครั้งยังปกตินะครับ มา channel ในการเปลี่ยนตัวนี้บ้าง ดังเลย นะครับอ่าทีนี้ตัวเนี้ยเราจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับเป็นเป็น list สองได้ แล้วก็เราก็เลือกเอาเลยจะแบบไหน นะครับตักตั้งเอาตามสบาย shift tone ก็มีผลนะครับ เห็นไหมดู อ่าครับก็เปิด shift tone อ่าก็จะมีผล ปุ่มทุกปุ่มยังทำงานได้ปกตินะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้งานเลย นะครับการทำงาน อ่าเดี๋ยวผมเปิดเสียงแหลมให้ดูก่อน อ่าเสียงกลาง เสียงเบส อ่า resonance และ preset resonance reverb นะฮะ reverb ทุกอย่างทำงานปกติหมดครับอ่าก็อย่างที่บอกนะครับมีตัวนี้ตัวเดียว ผมตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับหาใส่ได้หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada มีเยอะแยะครับร้าน ขายเครื่องดนตรีอาจจะไม่มีบางร้านอย่างเช่นร้านผมนะครับผมไม่ได้สั่งมาตัวนี้ส่วนมากแล้ว มันจะสั่งมามันจะเป็นชุดชุดบางทีก็ชุดสี่ตัวบ้างอะไรบ้างนอกจากลูกค้าจะฝากสั่งก็จะสั่งให้ นะครับจริงๆผมก็จะสั่งมาแต่ลืม ร้านอื่นอาจจะมีก็ได้ลองไปดูแล้วกันนะครับผมตัวนี้ Marshall ดี เอส แอล สี่สิบ สี่ นะครับ ก็ราคารวมส่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหนักมากนะครับโคตรหนัก โคตรต้องโคตรหนักเลย โอเคขอบคุณครับ